เคลียร์พลังงานลบนะคะ แล้วก็เสริมพลังให้กับตัวเองนะคะ ด้วยเสียงกระดิ่งนะคะ ส่งให้ถึงจักรวาล ให้ชำระล้างพลังงานลบนะคะ ที่เราเจอมาตั้งแต่ เช้ายันมืดยันดึกนะคะ หรือว่าช่วงเวลาที่เรา เดินทางไปที่ไหนหรืออยู่มุมไหนนะคะ โดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีนะ เรามาเคลียร์พลังงานลบกัน แล้วก็วันนี้เราจะมาเปิดญาณหยั่งรู้นะคะ แห่งดวงตาที่3ซึ่งเรียกว่าอาชญาจักระนะคะ เป็นจักระสำคัญตรงนี้ก็เป็นดวงตาแห่งพุทธิ ปัญญา เพื่อเสริมสติปัญญาให้เราสูงขึ้นนั่นเองนะคะ การที่เราจะเสริมปัญญาให้สูงขึ้น เราก็ต้องสงบนิ่ง แล้วก็มีสมาธิมากพอนะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเอง ให้เยอะๆนะคะ พึ่งพาตัวเองเยอะๆนั่นเองเนาะ ไม่วอกแวกไปข้างในนะคะ กลับเข้าสู่จิตเดิมแท้ แล้วก็พลังงานของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ต้าจะพาทุกคนมา ท่องนะคะคำว่าโอม โอมคือ ต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่งนะคะ คือพระผู้สร้าง พระผู้สร้างก็คือมาจากพระสามพระองค์ พระตรีมูรตินั่นเองนะคะ โอมก็เกิดจากพระศิวะนะคะ พระผู้ บันดาลประทาน และก็พระผู้ที่ทำลายล้างสิ่งชั่วร้าย ส่วนพระ วิษณุนารายณ์ก็คือพระผู้รักษานะคะโลกจักรวาลใบนี้ ส่วนพระที่3ก็คือพระพรหมพระผู้สร้างนั่นเอง พรหมลิขิตนั่นเองมา เดี๋ยวเราจะมาท่องกันคำว่าโอมนะคะ108จบนะคะ เพื่อเชื่อมต่อพลังงานศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ ล้างชำระมลทินนะคะ สิ่งสกปรก สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็นบาป แล้วก็สิ่งที่ มันมาเกาะกลุ่มตัวเรานะคะ ทั้ง โลกภายนอกกายร่างกายสังขารเหล่านี้ นอกจากเราจะชำระล้าง ด้วยการอาบน้ำให้สะอาดแล้ว เราก็ต้องชำระนะคะ grounding ภายนอกตัวเราเองชำระ ทั้งภายนอกและก็ภายในนะคะด้วยพลังจิตของเรานะ มาเดี๋ยวเรามาท่องคำว่าโอมนะคะ โอมคือต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง เอายาวๆนะทุกคน หายใจเข้านะคะ หายใจออกนะคะ มานั่งสมาธิเปิดจักระดวงตาที่3ดวงตาที่3คือเรียกว่าอาชนะจักระนะคะ ก็คือเป็น third eye นะคะ เป็น เปิดชั้นหยั่งรู้นั่นเอง เราจะได้มีสติแล้วก็สมาธิท่องคำว่าโอมนะคะ ด้วยหิน5สีนะ โอ หายใจเข้า จงเปี่ยมสุข หายใจออกจงเปี่ยมสุข โอ หายใจเข้า สุขภาพแข็งแรง หายใจออก สุขภาพแข็งแรง โอ หายใจเข้าช้าๆ มั่งคั่งเงินทอง หายใจออก ช้าๆ มั่งคั่งเงินทอง โอ หายใจเข้า หลงรักตัวเอง และพบความรักที่สวยงาม หายใจออก หลงรักตัวเอง และพบรักที่งดงาม โอ หายใจเข้า รวย หายใจออก รวย โอ หายใจเข้า พบมิตรภาพ ที่แสนดี หายใจออก เจอมิตรภาพ ที่น่ารัก โอ พระเจ้าจักรวาลอวยพร รับพระพรจากองค์มหาเทพมหาเทวี โอมคือพระผู้สร้าง โอมคือคำที่ไม่มีที่สิ้นสุดแห่งพระศิวะ พระผู้มอบพลังชีวิตให้ได้ทุกสรรพสิ่งสำหรับผู้ที่ศรัทธาและก็สร้างความดี และผู้ที่ทำลายล้างสิ่งชั่วร้ายเลวร้าย หนึ่งในนั้นก็คือพระวิษณุนารายณ์อีกพระองค์ พระผู้ทรงรักษาโลกจักรวาลใบนี้ให้สมดุล และหนึ่งในพระองค์นั้นก็คือพระพรหมาพระผู้สร้างโลกจักรวาล และก็ลิขิตชีวิตมนุษย์ทุกสรรพสิ่งให้เกิดความสมดุลได้เช่นกัน ขอสัญลักษณ์โอมสถิตอยู่ในดวงจิตแล้วก็อยู่ในทุกอนุเซลล์ของทุกๆคนที่ได้พบเจอกัน ขอทุกคนมีแสงสว่างให้กับตัวเอง เป็นแสงสว่างให้กับตัวเองดุจหิ่งห้อย แล้วก็ได้รับแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่จากแสงสุริยเทพองค์พระอาทิตย์ และก็แสงสว่างจากแสงไฟแสงเทียนที่มอบชีวิตให้เรามีในการดำรงชีวิตดำรงชีพอยู่บนโลกกายภาพโลกมนุษย์นี้ ให้ทุกคนเข้าถึงพลังงานอันสูงสุดแห่งพระเจ้าจักรวาล ให้เกิดความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง ร่ำรวยเงินทองโชคลาภมหาศาลมาจากทุกคนทุกแห่ง ทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดทุกจักรวาลเลยในกันนะคะก็มาน้อมรับพลังงาน ขอให้ทุกคนสงบสุข สันติสุข ทุกๆการเดินทางอยู่บนโลกมิติที่เราอยู่นี้นะคะ ขอส่งพลังงานทั้งหมดนี้ที่มีที่เห็น ถ้าทุกคนได้เห็นพลังงานนี้จงได้รับกันทั่วหน้า โอ ขอบคุณ ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณพระผู้สร้าง ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ขอบคุณเงินทองอันมากมายหลั่งไหลมาหาพวกเราทุกคน ขอบคุณดวงจิตอันพิสุทธิ์จิตเดิมแท้ที่รักเราแล้วก็อยู่คู่กับเราทุกหนทุกแห่ง ขอบคุณ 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 Thank you Thank you so much Thank you of universe ขอบคุณ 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 ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกดวงจิตที่ได้มาเจอกัน ขอบคุณพลังพระเจ้า ที่อยู่ทั่วทั้งจักรวาล แล้วก็ขอบคุณพลังพระเจ้าที่สถิตอยู่กับเรา ขอบคุณพลังชีวิต ขอบคุณ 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 คำว่าขอบ